สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางหวยมาเลเซียนะครับผมประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับสำหรับมาเลเซียอาทิตย์นึงเจอกันได้ สอง วันครับ คือวันพุธกับงวดของวันอาทิตย์นะครับ วันเสาร์ไม่ได้ลงนะครับ วันเสาร์ไม่ได้ลงนอกจากวันไหนว่างหรือวันไหนอยากลงก็จะลงครับ แต่ส่วนมากจะเจอกันวันพฤหัสกับวันอาทิตย์นะครับ รอบที่แล้วที่ลงไว้ก็มา สี่หก นะครับ มา สี่หก จอ สี่หก เนาะตอนนี้หวยมาเลเซีย สิบ แต้ม เดี๋ยวเรียง เดี๋ยวโอ้โหสารพัด รอบนี้จะเป็นเช่นไร เมื่อวานก็ยัง สิบ แต้มอยู่ สิบ แต้ม เก้า แต้ม ตอนนี้ เก้า แต้มเดินมา เก้า แต้มเดินมา สี่ รอบติดครับ เก้า แต้มคืออะไรก็คือเลขที่บวกกันแล้วได้ เก้า แต้มหรือ สิบเก้า แต้มครับ ก็เราเอาแต่หลักหลังนะครับ สี่ รอบหลังสุดคือ เก้า แต้มหมดครับ ยกตัวอย่างเช่น ศูนย์เก้า หกสาม เจ็ดสอง เมื่อวานก็ เก้าศูนย์ ครับ เนาะวันนี้เด่นสุดอะไรสักครู่นะครับ ก็ขายของครับ ท่านใดสนใจน้ำพริกนะครับ ก็เป็นน้ำพริกผมไม่ได้ทำเองครับ เป็นเจ้าดังของอำเภอบ้านผมครับ ก็บางคนเห็นรับหิ้วไปขายตามโรงงานไปขายตาม รถทัวร์ยังแวะรับ รถตู้ยังแวะรับอะเจ้านี้ดังครับ เจ้านี้ดัง ก็มีดังๆอยู่ก็คือดังสุดก็แมงดาครับ กุ้งเสียบแล้วก็กากหมูครับ หนึ่งถุงครึ่งโล หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์ ไอ ดี ผมมานะครับ โอเคครับ ก็ขอขอบพระคุณเนาะ เผื่อได้สนใจครับ ช่วงนี้ต้องหาเตรียมค่าเทอมครับ จะเปิดเทอมก็ได้ มาเลเซียวันนี้เด่นสุดเก้าครับ ลองศูนย์ครับ ศูนย์เก้า ห้าเก้า ศูนย์เก้าห้าเก้า หกเก้า ศูนย์เก้าห้าเก้า หกเก้า ศูนย์ห้า ก็ใครชอบแนวทางของผมแล้วไม่อยากพลาดครับ กดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ สี่ห้า เก้าแต้มนะ แล้วก็ ห้าหนึ่งหรือห้าหก หนึ่งหก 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 ห้าหกแล้วกันครับ อ่า ห้าหก หกห้า อ่า ร้อยมาศูนย์ครับ ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์หกเก้า ศูนย์ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าห้า ศูนย์สี่ห้า ศูนย์หกห้า ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับหวยมาเลเซียครับ รวยๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ